บักแว่นหน้าเหมือนบักตือเลย
ตื่นไหนวะ
อ๋อ เมื่อวานเจอบักวันไปดูหนังเจอบักตือ เดินสวนกันตือกำลังจะเข้าพวกกูกำลังจะออก
มึงจะสั่งสอนมันไปหรือเปล่าวะ
เห็นมันมากับหญิงได้กูเลยไม่ตีมันมากับหญิงกูไม่ทำอะไรหรอก
มากับหญิงไม่ทำหรอก
สไตล์โฟคิงแหม
ป๊อปโฟคิงเหรอวะ
มาคนเดียวมึงเจ็บไปแล้ว
เย็ด เปิดกล่องได้คะแนนไหมนี่
ได้มีภารกิจเปิดกล่องมีภารกิจหลบ เยอะอยู่ อ๋อ ฝนอ้วนทำเหี้ยเลย ไปเดี๋ยวเรียบร้อยฟันหน้าแหกไปหนึ่งทีไอ้สัส ตามมึงป่ะเรียบร้อยเดี๋ยวเปิดกล่อง
เบาไม่ใช่ตัวกู
อ้าว ไอ้สัสกูทำไมไม่โชว์ชื่อกูอยากรู้จริงๆไอ้สัส เกมหาย
กูกำลังจะเข้าไปสวด วัดเอ้ยวัดโบสถ์
บทไหนเนี่ย เฮ้ยกูเจอสวดเฮ้ยกูเจอทูบ
อะไรสวด
ทูบไง มีคนสวดไปแล้วอ่ะ
อีรูปที่ห้อยเหมือนพี่นาคเลยอะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย ชิบหายโอ้ stamina แม่งน้อย จัดไปหนึ่งทีสัตว์
สั่งสอนมันไป
เจอ ไอสัตว์ลืมไปว่าเกมนี้กระโดดหน้าต่างไม่ได้
เออกูชอบหลงวิ่งเข้าหน้าต่างยัดแม่ง
ทำไมมึงสั่งช้อนเกาหลีมายังวะ
เฮ้ยกินข้าวแซ่บ
ยัง
ช้อนเกาหลีกินข้าวแซ่บมาก
มันขึ้นอยู่กับข้าวหรือเปล่าบ๊อบ
ไม่เดี๋ยวนี้กูใช้แต่ช้อนเกาหลีกินข้าว
เย็ด
รู้สึก
ช้อนช้อนเดียวจบ
มันออกแบบมาแบบตักข้าวพอดีคำแหมไม่รู้อะ feel มันดี feel การใช้ช้อนตักข้าวแดก
แล้วมันกลมๆแหมมันกินง่ายด้วย
ใช่ครับ ดูกินได้เรื่อยๆดิ
จานแม่ไม้ช้อนทองคำ
อีหลีต้องใช้ช้อนทองนะ
เสียเหรอ
กินเสียบเหน็บใส่กระเป๋าเหรอ
อันยาวๆ
เอ้าหีบ เครื่องอันนี้มันไปไหนหมดอ่ะ
เครื่องอะไรวะ
เอ้า
แท่นบูชา
นั่นแหละหีบมันไปไหนหมดอ่ะ
อยู่ในบ้าน
ไม่มี ไม่มีของเลยเนี่ยอยู่ข้างล่างแล้วกัน วิศพ โอ้ยไอ้เฮียนี่แม่ง เลนลินแล้วมาเฮียนี่ จัดการมันเพื่อน
เฮ้ยฮัลโหลเกิดประกาศรางวัลแล้วไปดูแป๊บ
ไม่จริงนะมึงไม่เห็นกูหรอก ไม่จริง
ต่อไปสาม
ผมไม่เนียนหรอ
โอ้เดี๋ยวค่อยดูแล้วกันขี้เกียจ
ดูเหี้ยอะไรเล่นเกมก่อนเถอะ
กูตายแล้วไม่มีใครชุบกูเลย
นี่วิญญาณมาตายกับกูเนี่ย
โอ้โห
อยู่ด้วยกันด้วยพวกเหี้ยนี่ แมงมุมก่อหลัง
สเต็ปมันได้เด้
เก็บกูมาเก็บกูมา
สวดเสร็จไปแล้วหนึ่งอันเหรอ เฮ้ยกระเป๋ามันเท่จังกระเป๋าสไปเดอร์แมน เฮ้ยเก็บกูเก็บกูเออเอาไม่เก็บกูเออ ขอบคุณครับ
ผู้ชายคนนี้
เดดบายยังชุบได้2 ครั้งเลย เกมนี้มันชุบได้ครั้งเดียว
ตกลงอยากเล่นเกมเร็วหรืออะไร ฮะ เรื่องมากชิบหาย
กูอยากเล่นเกมที่กูชนะ ไอ้สัส
ไอ้สัตว์
มาดิไอ้ผีมาดิไอ้ผีมาดิมาดิไอ้ผี โอ้มึงร้องดังทำเหี้ยอะไร
ไม่ต้องเปิดกล่องหันดูข้างหลังไม่ได้
จัดไปหนึ่งดอกจัดไปหนึ่งดอก
ต้องใช้ perk ไหม มันมี perk ที่เวลาเปิดกล่องแล้วหมุนได้รอบทิศ
ก็นั่นแหละทำไมต้องทำให้มันเป็นเปิร์ก
อุ้ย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 ทันไหมทันไหมทันไหมทันครับ
นั่นน่ะดิกูก็ไม่เข้าใจ
ขึ้นมาใครอ่ะ
ผีมาหากูอีกแล้ว อุ้ย ขอกูฟันมึงหน่อยเถอะเฮ้ย
กูชุบเพื่อนปั๊บ
อุ้ยผีมันเปิดเกาะใส่กูไอ้สัส จบ เอาตัวรอดจนกว่าประตูจะเปิด
เรียกน้องนิพามาแล้ว
เรียบร้อย เฮ้ย
เอ้า
เอา ผีงงไอ้สัส
โอ้เขารัก
โอ้ยตีโดนได้ไงอ่ะ เฮ้ยทางตัน
มันตีตอนหันไง
โอ้ใครทำทางตันทำมาทำเหี้ยอะไร ส่งเตียงจริง
เรียบร้อย
แล้วเพื่อนเราทำไมมันหาเข็มหาอะไรเจอวะ หาเจอแต่ผ้ายัน
มี perk
สายสิญจน์
มันมี perk หรือเปล่า
เฮ้ยร้อนร้อนร้อน อันนี้คืออะไรอะไฟสีฟ้าเนี่ย
ไฟลอย
อ๋อ โดนดักหน้าปากซอย ปิดประตู เอ้ยทำอะไรอะ
เฮ้ย สเต็ปโคตรโหด
พยันกันเราหิต
เมื่อกี้มึงเห็นมันปิดประตูทะลุตัวไหม
จริง <laughs>
<laughs>
ที่ตอนกูแม่งอุ้ย
นี่สเต็ปโคตรได้แบบนี้
แล้วแม่งมัวสวดแทนที่จะวิ่งมาจุกให้พวกกู
เสียใจที่มันเจอเรา
อู้
เอา
<laughs> ดูดิแล้วแม่งแทนที่จะให้ผีได้หาหน่อย
เออเอา warp ออกนี้น่าจะ สมดุล มึงไม่ต้อง warp เจอคนเลยก็ได้มึง warp ใกล้ๆก็ได้
เออนี่แม่งวัดต่อหน้าเนี่ย
ผีมัน OP เกินไป
ทำไมกูรู้สึกว่าอีนี้มันวิ่งไปไหนมันก็มีของที่มันต้องการตลอด
มันอาจจะมี perk มองเห็นไงมันมี perk เห็นของด้วยนะ
พลังหมดแล้วน้องสาว72ไว้หนึ่งที
ประตูยังไม่เปิดเหรอ อ๋อบอกอย่างนี้
ก็บางนี่ยังคูลดาวอยู่เลย
บอกอย่างนี้ยังไม่ตายตายครั้งแรก
มุดหลอกมุดไปสิเออ
แล้วมันก็ไปดัก
เชียงนามาชิบะ ซอยตันซอยตัน72
แม่งมุด
73 74
สเต็ปมันโหดดีนะอีนี่ วิ่งยื้อเวลาให้บอกอันนี้ตาย
มันไม่มีกดปล่อยมือมันเดดบายวะ ท่อเกิด
กดไปเกิด
เอ
<laughs> กดห่วง
อ
มันเดี๋ยวมันจะโกงเกินไป
อ๋อลืมไปเกมนี้มันรอดหนึ่งก็คือชนะ
ว่าแต่รอด
รอดหนึ่งก็คือผู้รอดชีวิตรอด
ได
เออ
้
ก็ดีนะ
แต่มันก็ไม่ต่างอะไรกันปะมันไม่ได้แต้มเพิ่มปะ ใช่ไหม
90
ใช่ใช่
เออ
ลองดูมันเก่งโปรดเห็นแข่งใน
กี่โมงแล้ว 4 โมงค่อยไปวิ่ง